ใครคิดว่าการหุงข้าวเหนียวให้หอมนุ่มเม็ดสวยมันยุ่งยากให้ลืมเรื่องนั้นไปเลยค่ะถ้าคุณยังไม่ได้ใช้หม้อหุงข้าว Zojirushi มาหุงข้าวเหนียวภายในแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เคล็ดลับของการหุงข้าวเหนียวอัญชันนะคะก่อนอื่นคุณจะต้องใช้อัญชันสดๆแบบนี้นะคะและอัญชันตัวนี้คุณจะเอาไปคั้นเลยไม่ได้นะคะมันมีเคล็ดลับอยู่ค่ะคุณจะต้องใช้แต่กลีบอัญชันเท่านั้นคุณจะต้องเอาเกสรของอัญชันและขั้วของอัญชันนี้ออกนะคะใช้แค่กลีบเท่านั้นค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะไม่งั้นมันจะทำให้ข้าวเหนียวของคุณเนี่ยมีรสขมค่ะ กลีบอัญชันที่ได้มานี้นะคะเราจะเอาไปคั้นกับน้ำเปล่าค่ะซึ่งน้ำเปล่าที่เราใช้คั้นเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำอุ่นหรืออะไรนะคะคุณสามารถใช้น้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยคั้นเจ้าดอกอัญชันนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าเวลาคั้นเนี่ยนะคะแนะนำไม่ใส่ถุงมือค่ะไม่ฉะนั้นสีของอัญชันเนี่ยจะติดมือไปนานเลยค่ะน้ำอัญชันที่คั้นแล้วนะคะนำไปกรองค่ะเราจะเอาไปหุงข้าวกันค่ะมาหุงข้าวเหนียวกันค่ะขั้นตอนของการหุงข้าวเหนียวเนี่ยนะคะเราจะต้องซาวข้าวซะก่อนแล้วรู้ไหมคะว่าข้าวเหนียวที่เขานิยมใช้กันอ่ะเขาใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะเราจะต้องซาวจนกระทั่งน้ำสีใสเลยค่ะข้าวที่ใช้เนี่ยนะคะเราใช้ข้าวปริมาณสามถ้วยตวงค่ะจะเห็นได้เลยนะคะว่าน้ำแรกเนี่ยนะคะคือน้ำของข้าวเนี่ยยังมีสีขุ่นอยู่นะคะแล้วก็เททิ้งไปค่ะมาถึงน้ำสุดท้ายนะคะที่น้ำใส่แล้วเคล็ดลับสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะการที่จะหุงข้าวเหนียวให้มีเม็ดสวยๆเนี่ยเราจะต้องใส่น้ำส้มสายชูค่ะใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะในการซาวข้าวครั้งสุดท้ายที่น้ำใสเนี่ยนะคะน้ำส้มเนี่ยนะคะมันจะทำให้ตัวข้าวเนี่ยมีความตึงผิวนะคะจะทำให้เมล็ดเนี่ยไม่หักแล้วยังลดกลิ่นสาบได้ด้วยแล้วเวลาหุงอ่ะก็จะช่วยให้ข้าวนุ่มขึ้นแล้วก็ข้าวเนี่ยจะมีเมล็ดเงาสวยเลยค่ะและครั้งสุดท้ายของการซาวข้าวนะคะเราจะต้องเทข้าวผ่านตะแกรงเพื่อเป็นการสะเด็ดน้ำค่ะ เทข้าวที่สะเด็ดน้ำใส่ลงหม้อแล้วก็เทน้ำอัญชันตามลงไปนะคะอัตราส่วนก็คือข้าวสามถ้วยต่อน้ำอัญชันสองถ้วยครึ่งในโหมดข้าวขาวนะคะ บอกเลยค่ะว่าข้าวเหนียวที่ได้มานุ่มแล้วก็เม็ดเรียงสวยขึ้นเงาเลยค่ะแค่มีหม้อหุงข้าวใบนี้บุ๊กใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะเซ็นเซอร์จะทำการคำนวณใหม่เลยได้ที่พอดีแล้วเขาจะตัดเวลาออกก็ได้ข้าวนุ่มสวยแบบนี้เลยค่ะทั้งนุ่มทั้งเรียงเม็ดข้าวนี่เป็นเม็ดที่ใสมากๆเลยค่ะมันดีมากเลยค่ะ